ปลูกนะครับเนื้อเยื่อนะวัสดุนี้เอาไปใช้กับตัวอื่นได้สบายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปทำการอบกันนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับก็คือ เจ้าเชื่อเรื่องเนื้อเยื่อลุ้นด่างจากแม่ด่างบอ <laughs> ฮะเจ้าเชื่อบอเนื้อเยื่อลุ้นด่างนะบอกว่าคัดออกมาแล้วต้นไหนด่างไม่ด่างคนขายเขาก็บอกว่ามันดูไม่ออกหรอกนะเจ้าเชื่อบอ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับเราได้กล้วยแดงอินโดนะครับมาแล้ว นะฮะ1ขวดนะได้มาอีก1ขวด ที่สั่งจองไว้นะครับแต่ว่านี้รู้สึกว่าจะมีแบบ หลายต้นนะแล้วผมก็เคยได้มา2ต้นแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์ที่ทำไปนะครับ แล้วก็มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ต้นไหนด่างไม่ด่างเนี่ยคนขายหรือว่าคนทำเนื้อเยื่อเขาบอกว่ามันดูไม่ออกหรอกมันต้องไปไล่แดดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าเชื่อกันบ่โดยส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ผมทำไปตอนแรก2ต้นนะผมจะสังเกต เดี๋ยวให้ดูในขวดก่อนเดี๋ยวค่อยแกะล้างอีกทีนึงสังเกตว่าใบนี้มันจะมีริ้วๆอยู่ถ้าแดงนะอันเนี้ยแดงชัวร์เลยผมฟันธงได้เลยว่ามันแดงชัวร์ๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ได้มา2ต้นนะมันจะมีริ้วๆแบบนี้ครับสีเข้มๆตรงกลางอย่างเงี้ยมันแดงอันที่ว่ามีใบแบบเขียวโทนๆเนี่ยมันก็ ไม่แดงมันก็ยังเขียวอยู่นะพวกนี้ใบเขียวๆนะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะมีริ้วแดงเหมือนกันอีกต้นหนึ่ง นะแล้วก็ต้นนี้ก็จะเขียวๆหน่อย นะก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันนะอนาคตว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าคนทำนะครับ ที่ ต้นเขียวจากแม่ด่างแล้วเอาไปลุ้นด่างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็มีวิจารณญาณนะในการรับชมรับฟังกันด้วยนะเพื่อนไม่ได้ว่าใครไม่ได้ติใครเนาะ แต่เจ้าเชื่อบอก อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาทำการแยกเนื้อเยื่อแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทริคว่ามันดูแดงหรือว่าไม่แดงยังไงสำหรับกล้วยเนี่ยมันจะมีแบบว่ามันก็มีไล่แดงด้วยนะเพื่อนๆแต่ไอ้แบบที่ว่าเห็นแดงแล้วเนี่ยมีเลยก็มีมันจะมีวิธีการดูครับก็คือมันจะมีริ้วๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นะมันจะมีริ้วๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ที่บอกว่าริ้วๆเนี่ยนะครับก็คือมันจะแดงเพราะอะไรอย่างผมได้มา2ต้นนะครับอันนี้คือต้นที่ว่าไม่มีริ้วเนาะใบมันตอนเล็กๆใบมันเขียว โตมามันก็ยังเขียวอยู่กำลังไล่แดดอยู่นะครับ แล้วส่วนอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ามันมีริ้วๆนะนี่ฮะ อันที่ริ้วๆมันก็จะเกิดลายขึ้นมาคือมันจะเห็นเลยครับ มันจะเห็นเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ หลังใบเนี่ยเขาก็จะเป็นริ้วแดงๆเลยเห็นไหม อันนี้หลังใบ เนี่ย มันจะชัดเจน มันจะชัดเจนมาก นะครับสำหรับ2ต้นนี้ ใบที่มันมีริ้วกับไม่มีริ้ว อันนี้ก็ แต่ว่าจะ 100% ไหมนะครับไม่ชัวร์เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าต้องไล่แดงนะครับ ก็ต้องดูกันไปนะครับคลิปนี้ก็ถ่ายกันตอนกลางคืนอันนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูกนะครับที่จะผสมนะครับสำหรับการปลูกต้นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับเจ้าแดงอินโดนั่นเองนะครับผมก็จะใช้พริกมอส2ส่วนนะครับแล้วก็เพอร์ไลท์1ส่วนนะครับอันนี้ที่เห็นเยอะๆนี่เพราะว่ามันจะทับๆกันหน่อยเนาะด้านล่างนะก็จะประมาณนี้ใช้แค่2อย่างพอนะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อมันเป็นปลอดเชื้อมาเนาะเราก็จะหาวัสดุที่เป็นปลอดเชื้อเพื่อที่จะแบบว่าให้ได้ 100% ให้ได้รอด 100% เลยนะครับ อุปกรณ์นะครับตอนนี้จะผสมกันแล้วก็ เหมือนเดิม ผมก็จะผสมน้ำกับ น้ำยากันลานะครับแล้วก็ น้ำยาเร่งรากตัวนี้ออยวันอันนี้หมดไปแล้วขวดหนึ่งหมดเร็วมากช่วงนี้นะฮะเราก็เพิ่งสั่งมาใหม่ขวดหนึ่งใช้ดี บอกเลยใช้ดี มา ผมก็จะผสมน้ำแล้วก็จะมาคลุกเคล้าตรงเนี้ยนะฮะให้ หมาดๆทีนี้ผมก็ผสมเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เมื่อกี้นี่คือเผอิญไปกดผิดจังหวะไปหน่อยไปกดถ่ายก็ดันไม่ใช่กดถ่าย ยาวไปนานมากเลยเกือบ30 นาทีเนี่ย หลังจากที่นะครับผมผสมน้ำยาเร่งรากกับน้ำยา กันเชื้อราในน้ำแล้วก็เอาน้ำนั้นมาผสมนะครับเราก็ค่อยๆผสมลงไปครับแล้วก็เราก็กำจนวัสดุเราเนี่ยมันเป็นก้อนเห็นไหมฮะเป็นก้อนแต่ว่าเขาจะไม่มีน้ำนะเวลาบีบนะคือมันจะไม่เห็นน้ำนะครับเห็นไหมเขาจะไม่แตกเวลากำไม่ต้องกำแน่นนะกำปั๊บแล้วเปิดแล้วก็ปล่อยกำปั๊บแล้วก็ปล่อย ถ้ามันคงรูปอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้แล้วถ้าผสมเยอะแบบผมก็เราก็พยายามทุกจุดนะฮะก็คือกำดูทุกจุด นะครับว่า มันใช้ได้ไหม นะครับ ผมก็ผสมเต็มกระมังแล้วมันก็ต้องมานั่งคุยกลัวจะหกอีก ด้านล่างเนี้ยครับเนี่ยเป็นก้อนก็โอเคใช้ได้แล้วล่ะ สูตรนี้สามารถใช้ อนุบาลไม้เนื้อเยื่อได้ทุกชนิดนะครับเพราะว่ามันเป็นปลอดเชื้อนะครับ เอาไปใช้กันได้หมดนะฮะเพราะผมทำสูตรนี้ปลูกไม้เนื้อเยื่อไปหลายตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวหยุดกันครับ ต่อกันอันนี้คือจะเป็นกระถาง 5.5 นิ้วนะครับแล้วก็ผมก็รองโฟมนะครับเพื่อนๆ กระถาง 5.5 นิ้วผมก็รองโฟมไว้นะครับเท่านี้ ประมาณ ไม่ต้องถึงครึ่งดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสสัก 6-7 เม็ด นะครับไว้ รอบนี้นี่น่าจะแบบว่า เนี่ย พอเราใส่ประมาณไม่ถึงครึ่งดีแต่ถ้าใส่ครึ่งก็ไม่ต้องหยิบออกก็ได้เราก็หยอดปุ๋ยไปหน่อยนึง นะครับ เพื่อเราจะเลี้ยงใส่กระถางใส่เนี่ยเราจะเลี้ยงให้เขา ได้ หลายใบอะ แล้วค่อยย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเราก็ คร่าวๆให้เขาไปอยู่ข้างล่าง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยยังไงตารากเขาไปไม่ถึงแน่ไม้เนื้อเยื่อรากเขาจะมีน้อยครับ เราจะใส่ไว้เพื่อเขาเวลาเขาโตได้ที่แล้วอะ แล้วรากเขาจะไปถึงปุ๋ยออสโมโคสอีกทีหนึ่งเพราะยังไงซะเราอะจะไม่ได้ เขาเรียกว่าเราจะไม่ได้รดน้ำหรือว่าอะไรอยู่แล้วเพราะเราต้องใส่ตู้อบนะเพื่อนๆ โอเคผมจะทำให้ดู4อันเนาะก็มันจะเป็นลักษณะนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเนื้อเยื่อมาปลูกอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมขอหยุดไว้ก่อนนะผมต้องทำอันนี้ก่อน ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมผมใช้โฟมนะก็จะบอกว่ายังไงซะเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางอยู่แล้วนะครับเราก็มันเป็นโหมดเขาเรียกว่า วัสดุลดต้นทุนของวัสดุนะครับ เราไม่ได้ใช้ยาวๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อะไรก็แพงแถมต้นไม้ราคาก็ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เราก็จะใช้โฟมผมก็ใช้โฟมนี่แหละนะครับ แล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะ เดี๋ยวอันนี้เรามาทำการออกขวดเนื้อเยื่อกันนะครับสำหรับ กล้วยแดงอินโดเนาะ เราก็มีตะกร้านะครับเพื่อนๆ มันล้วงออกมาเลย ผมทำไว้12 ขวดเนี่ยมันจะพอป่ะเนาะ อันเนี้ยเหมือนขนส่งมาแล้วก็วุ้นเขา ละลาย เราก็หาตะกร้าถี่ๆมานะเพื่อนๆแล้วก็ เปิดน้ำนะครับค่อยๆ รากดีจังเลยรากเยอะมาก รากเยอะกว่าที่ผมได้มา2 ต้นอีก โอ้ยมือผมจะ เบาพอไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกเป็นต้นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวล้างออกอีกทีนึงแต่ว่ามือผมเป็นคนมือหนักผมก็เลยทำไม่ได้เดี๋ยวต้องให้มีลูกน้องให้ทำให้ก็ต้องค่อยๆแล้วก็นิ่มนวลกับเขาสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาถ่ายตอนกลางคืนกันเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วทำไม่ทัน จะแยกนู่นแยกนี่แยกปะไกดาวแยกช้างยังไม่ได้แยกเลยช้างนี่ไม่รู้ว่าจะทำทรงหรือจะแยกดีนะช้างขุนช้างผมก็ อันนี้มาเล่นกล้วยก่อนพอดีกล้วยเขาส่งมา เพื่อนเจียวเลยเว้ย นะเราก็แยกได้แล้วนะครับ11 ต้นแล้วมันก็จะมีแบบ มันจะมีกอเล็กอันนี้ผมก็ปล่อย2 อันเพราะว่ามันยังเล็กเกินเดี๋ยวค่อยไปแยกตอนโตอีกทีอันนี้ก็มีลูกติดอันนี้ก็มีลูกติดก็ปล่อยมันแต่ว่าพอเราแยกเสร็จแล้วทีนี้เราก็เดี๋ยวมาทำการ พยายามล้างวุ้นออกให้หมดนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะล้างอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆวุ้นเนี่ยอย่าให้เหลือติดเพราะว่ามันจะให้เน่าทำให้เน่าได้ครับตัววุ้นล้างวุ้นออกให้หมดแล้วก็พยายามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดรากสีดำๆพวกนี้ออกไปนะครับเนี่ยพวกนี้เราจะไปตัดออกไปก็เดี๋ยวยังไงคลิปมันน่าจะยาวเพราะต้องใช้เวลาเดี๋ยวขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับอันนี้ผมจะล้างวุ้นก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนจะได้พักยาวๆก่อนหยุดก็นี่เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ เราจะใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ น้ำยากันลานะครับน้ำยากันลาที่เพื่อนผมถามมามันมีหลายตัวนะกันลาที่เป็นเคมีครับคือพวกไม้เนื้อเยื่อยังไงก็ ใช้ไปเถอะครับ ถ้าไม้มันมีมูลค่าเราใช้เคมีได้ครับ มันชัวร์กว่านะเร่งรากมันชัวร์กว่า อ่ะเนี่ยผมล้างเสร็จใช่ไหม อันนี้ผสมแล้วผมล้างเสร็จปุ๊บผมก็จะเอา ตัวกล้วยนะครับที่เราล้างวุ้นออกแล้วก็ตัดแต่งรากเรียบร้อยเนี่ยเอามาแช่น้ำยาเร่งรากประมาณ 10 ถึง 15 นาทีก็เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปชาร์จแบตทิ้งไว้ หลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็เราปล่อยให้ผึ่งลมก็พยายามให้รากเนี่ยแห้งมากที่สุดนะครับเพื่อนๆ มาตอนนี้เราก็เดี๋ยว ทำการปลูกเลยจากดินที่เรา ใส่ไว้แล้ว นะครับ ก็ขยายรากนิดนึง ปลูกยังไงไม่ตรงกลาง ปลูกแบบสไตล์ไก่นี่แหละไม่ตรงกลาง เขย่า เขย่านิดนึง พยายามยกต้นไว้นะครับ กดข้างหน่อย หนึ่งต้นเสร็จเรียบร้อยเท่านี้เอง เสร็จแล้วหนึ่ง รากยาวดีจังเลย รากถ้ามันยาวแต่ไม่ดำก็ เก็บไว้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะปลูกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ พยายามยกต้นให้สูงไว้ กดข้างๆนิดนึง เริ่มดินหน่อย ตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็อย่าไปซีเรียสครับ เนี่ยที่มันมีใบริ้วๆเป็นริ้วๆเนี่ยมันจะแดง จากเท่าที่ผมสังเกตนะ อันนี้มีหน่อด้วย ค่อยไปแยกตอนโต ปลูกก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ก่อนจะเอาไปปลูก ผมก็จะมีน้ำยาเร่งรากผสมน้ำยากันราเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะฉีด โปะหน้าไปนิดนึง โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวฉีดให้ดูอีกอันนึง พอชุ่มๆข้างหน้าดินพอครับ เนี่ย ก็ จะประมาณนี้ นะครับยังไงเดี๋ยวผมขอหยุดไว้ก่อนเพราะว่ามันน่าจะยาว ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับการ ปลูกนะครับเนื้อเยื่อนะวัสดุนี้เอาไปใช้กับตัวอื่นได้สบายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปทำการอบกันนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับก็คือ อย่าปลูกลึกนะครับอย่าปลูกเข้าไปลึกมากแล้วก็เรื่องของดินนะครับ ความชื้นนะครับเอาแค่กำแล้วไม่แตกอย่ากำแล้วมีน้ำไหลเงี้ยใช้ไม่ได้เดี๋ยวรากจะเน่าเวลาเราอบนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวทีนี้ตามไปดูครับ ก็หลังจากที่เรานะครับปลูกเสร็จเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตู้อบที่เราทำตู้อบ แบบประหยัดเราก็สามารถถอดเก็บได้ด้วยนะครับ อันนี้ใช้งบ100มั้งประมาณ100เหล็กใช้ไอ้ PVC นะครับใช้1เส้น1เส้นมันมี4เมตร1เส้นมี4เมตรอันนี้ใช้1เมตร1เมตร ก็เท่ากับ2เมตรไปแล้วอันนี้50นะครับ50 1เมตร แล้วก็เป็น3เป็น2เมตรแล้วก็อันนี้50 50 50ก็เป็น3เมตร4เมตรพอดี เป็น4เมตรแล้วก็อันนี้ใช้เป็นถุงพลาสติกใบใหญ่นะครับเอามาตัดแล้วก็แปะเอาแล้วก็ ข้างล่างไม่มีอันนี้ก็เป็นรีวิวตู้อบไปในตัวด้วยนะครับ ข้างล่างจะไม่มีคานกันนะผมจะมีตู้สูงอีกตู้หนึ่งก็คือจะ ใช้คานด้านล่างนะอันนี้ก็1เมตร2เมตร3เมตร นะครับ1เมตร2เมตร3เมตร4เมตร5เมตรใช้5เมตร คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อเนื้อเยื่อมานะครับแล้วก็ ทำการอนุบาลแล้วปลูกให้รอดก็วิธีนี้เลยผมใช้ปลูกหลายหลายต้นแล้วนะฮะแล้วก็แดงอินโดก็เหมือนต้นคลิปนะครับก็คือใช้วิธีนี้เหมือนกันแล้วก็นะฮะก็เป็นต้น2ต้นรอดทั้ง2ต้นมาดูอีก11ต้นว่าจะเป็นยังไงนะยังไงก็ ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ดึกแล้ว นะ น่าจะช่วยได้มีประโยชน์ไปมากก็น้อยแหละ ตู้นี้ก็ เหล็ก PVC เส้นหนึ่ง45 บาท 45 บาท ข้อ18 บาท144 144ก็ รวมเป็น200 200ถุงอีกอ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละใช้แบบชิวๆแล้วก็ใช้วิธีแปะ เทปใส่เอา เพื่อแบบประหยัดประหยัด ด้านใต้ก็รองถุงปิดอะไรหมดเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ